อมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
เกิดกระแสตื่นทองทั้งนักลงทุนและประชาชนแห่ซื้อจนต้องแจกบัตรคิว แม้ราคาจะพุ่งสูงทะลุ สองหมื่นห้าพัน บาท เกิดอะไรขึ้นกับความผันผวนที่ผิดปกติในช่วงนี้ ฟังวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและชะตากรรมของเจ้าของร้านทอง จากผู้คร่ำวอดอยู่บนถนนสายทองคำมากว่า ห้าสิบ ปี จิตติ ตั้งสิทธิภักดี นายกสมาคมค้าทองคำ
เจกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับเจกครับ
สวัสดีค่ะโอ้โหเรียกเรียกเรียกแบบ
คุณกระโดดครับสวัสดีครับ
เรียกเจกเลย
ได้เลยคุณ
ตีซีเลยอ่ะ
เรียกเฮียดีกว่านี่นะฮะท่านผู้ชมผู้ชายคนนี้เนี่ยนะฮะทำงานตั้งแต่อายุ สิบสาม ขวบ
อืม
นะทำงานเรียนหนังสือด้วยทำงานด้วย
โอ้
อายุ สามสิบแปดเนี่ยก็หุ้นกับเพื่อนเปิดอยากจะมีร้านทอง
อืม
อายุสามสิบแปด มีร้านทองแล้ว และอายุ สี่สิบ ก็ถือหุ้นแต่เพียงผู้เดียวใช่ไหม
ครับ
เห็นไหมฮะ
โอ้ยนี่
อายุสี่สิบ
พวกเรามาจนถึงขนาดนี้
ศึกษามาหมดเลย
เป๊ะเลย
ใช่
แปะเลย ครับ
โอ้จนบัดนี้
พวกเรามีสักบาทหรือยังมีสักบาทหรือยังจนถึงอายุเท่านี้
โอ้นี่เจ้าร้านทองจินหัวเฮงนะฮะแต่วันนี้มาในนามนายกสมาคมนะฮะค้าทองคำซึ่งก็ในช่วงที่โอ้โหทองกำลังแบบ
อืม
นี่นี่เล่าให้ฟังว่าตอนที่มาเนี่ยราคาเช็คเช็คราคาทองว่ายังไงนะเฮีย
ผันผวน ครับ ตอนนั้นประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ก่อนที่จะออกจากบ้านนะครับ
เช้ามืด อืม
เช้ามืดนะฮะ
พันเจ็ดร้อยยี่สิบ
ครับ
พอระหว่างนั่งรถมา
ก็สามสิบกว่าแล้วเมื่อกี้ก่อนที่จะเข้าห้องส่งนี่
ครับ
รู้สึกหกสิบนิดหน่อย
พันเจ็ดร้อยหกสิบแล้ว
พันเจ็ดร้อยหกสิบเหรียญต่อออนซ์
ครับ ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ออกจากบ้าน พันเจ็ดร้อยยี่สิบ มาถึงนี่ พันเจ็ดร้อยหกสิบ นะฮะตอนที่คุยอยู่นี่ไม่รู้ไปเท่าไหร่แล้ว
อ่ะ
แล้วกว่าจะกลับไปอีกกว่าร้านจะเปิดอีก
โอ
โอ้กว่าจะเปิดอีกผมว่าอย่างเมื่อวานนี้นะครับสิบเก้าครั้งนะครับ
้ สิบเก้าครั้ง
สิบเก้าครั้งตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง
อืม
ถึงห้าโมงเย็น
แต่มันก็มีในสิบเก้าครั้งมีมีปรับราคาลง
สิบเก้าครั้ง มีขึ้นมีลง
มีขึ้นมีลงแต่ส่วนใหญ่จะขึ้นใช่ไหมฮะ
อืม
เอ่อขึ้นซะส่วนใหญ่นะครับแต่เมื่อวานนี้ก็ผันผวนนะครับปกติบางทีขึ้นทีละห้าสิบ
อืม
นะครับห้าสิบห้าสิบ
ครับ ครับ
โอ้โหเมื่อวานนี้มีร้อยหนึ่งก็มีร้อยห้าสิบก็มี
เมื่อวานเปิดมาขึ้นไปหกร้อยเลย ถ้าจำไม่ผิด
เจ็ดร้อยห้า
เจ็ดร้อยด้วย
เจ็ดร้อยเออ
ครับสองวันแล้วขึ้นมาพันกว่าบาท
โอ้โห
โอ
อื้อฮือ
นะครับแต่ต่างประเทศนี่ขึ้นมาแล้วร้อยสิบเหรียญนะครับสองวัน
้
อื้อฮือ
สองวันขึ้นมาแล้วร้อยสิบเหรียญนะฮะ
ร้อยสิบเหรียญ
โอ้โหถ้าเทียบจากเดือนที่แล้วมาเนี่ยขึ้นมาเท่าไหร่แล้ว
เท่าแทบเลยที่คิดสองร้อยเก้าสิบเหรียญครับ หนึ่งเรือนนะครับ
กรกฎาคมท่านผู้ชมหนึ่งเดือนขึ้นมาสองร้อยเก้าสิบเหรียญจะบ้ากันใหญ่แล้ว
ผมว่า
เฮ้ย
ผมว่าน่าเป็นห่วงเพราะราคานี่มันแกว่งตัวมากเลย แต่จริงๆข่าวที่ที่ออกมาคือออกจากเกี่ยวกับสหรัฐอเมริกาถูกลดเก็บ นะครับ
อา
เป็นหลักเลยใช่ไหมฮะเป็นหลักเลย
เป็นหลักเลย นะแต่
อืม
อืม
ผมว่าก็ นักลงทุนก็ถือโอกาสปั่นราคาไปเรื่อยแหละนะ
เป็นการเก็งกำไรเสียเป็นส่วน
เออ
แน่นอนแน่นอนเพราะว่าถ้าไม่เก็งกำไรของราคาไม่หวือหวา
ใหญ่ด้วย
ผมถามเลยเจ็กเลยนะมีคนถามเยอะมากๆเลยนะฮะว่าวันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ย
ขนาดนี้ ครับ ครับ ครับ
จะไปซื้อทองเนี่ยจะหอบเงินไปซื้อทองเนี่ย ดีไหม
ฐานะผมเป็นผู้ขายทองลูกค้ามาซื้อทองนะผมต้องยินดีใช่ไหมลูกค้ามาซื้อนี่เรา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 มีโอกาสได้ทำกำไรนะครับ
อืม
อืม
แต่ฐานะที่ดูแลทั่วทั่วไป
อืม
ผมว่าถ้ามีกำไรแล้วเยอะๆนี่อย่างเรือนที่แล้วมาถึงณวันนี้นะครับอย่างน้อยก็มีกำไรบาทละ
อืม
สองพัน กว่า
ครับ
อืม
ถ้าใจจริงๆอยากจะให้แนะนำว่า ขายทำกำไรสักส่วนหนึ่งก่อน
อันนี้ตอบในฐานะนายกสมาคมค้าทองคำ
อืมอืม
ใช่ครับ
อืมขายทำกำไรสักส่วนหนึ่งก่อน
อืม
ใช่ครับ
นะฮะสมมุติมีทองสักร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าถ้าอยากจะซื้อก็อย่าไปขายหมดแล้วกัน
อ่า
อืม
นะครับเก็บไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็ทำกำไรครับ
อ่า เก็บไว้ส่วนหนึ่ง ขายขายมากกว่าหรือว่าเก็บไว้มากกว่า
ผมว่าน่าจะขายมากกว่า
ขายมากกว่านะอ่า
ครับ
แต่ว่ายังยังไปซื้อได้เอ๊ะร้านทองเนี่ยเฮีย
ครับ
เดี๋ยวเฮียเดี๋ยวเจ็บเออ ไป
<laughs> ดีอาเฮียจะได้หนุ่มหน่อย
ซื้อเนี่ย
อาเฮียอาเฮีย
เออ
<laughs> ครับ
เออ
ร้านทองมีมีมีสิทธิ์บอกไหมว่าเอามาซื้อไม่มีแล้วไม่มีทองแล้วหมดแล้วมีมีสิทธิ์ไหม
ผมไม่มีครับผมว่าไม่มีฮะส่วนใหญ่ก็มาซื้อก็ขายแล้วเราไปแนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อก็ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดขึ้นมาแล้วมันโอ้ซวยเลยเดี๋ยวถูก
เสียโอกาสเขานะ
เออ
ต่อว่าเดี๋ยวไม่ไม่ดี
คือไม่คือจะคืออะไรปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ดีไม่ได้ครับ
ถ้าเขาตั้งใจจะมาซื้อเนี่ย
เราก็ขาย
เราก็ต้องขาย
ใช่ครับ
แต่ทองไม่มีแล้วนี่
คือคือสั่งสั่งจองได้นะครับคืออาจจะออกตั๋ว ไปให้ก่อนแล้วก็อาทิตย์หน้ามารับใหม่เพราะว่าผลิตไม่ทัน
เป็นคูปองให้
อืม
แต่ทองแท่งอย่างแต่ละแท่งนี่พิถีพิถันกลัวจะทำออกมาแท่งหนึ่งมันใช้เวลาพอสมควรนะครับ
อืม
ทองแท่งเลยฮะ
แล้วน้ำหนักพอดีพอดีด้วยมันต้องน้ำหนักแป๊ะๆนะครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้มันมีลวดลายใช่ไหม
ใช่ครับ
มีลวดลายใช่ไหม
ใช่ครับ
คนที่มาซื้อแล้วถ้า
อย่างโรงงานที่ผมนี่โอ้โหผมว่าช่วงสองวันนี้ก็ต้อง ยี่สิบสี่ชั่วโมงผลิตกันไม่ได้หยุดเลยต้องผลักกัน
ไม่ได้หยุดกันเลย อืม
โอ้โรงงาน
มันผลิตไม่ทันนะครับ
โรงงานผลิตทองนะพูดพูดอย่างกับโรงงานทำท็อฟฟี่
ครับ ทองแท่งเลยครับหาที่จะปั๊มออกมานี่ใช้เวลาพอสม
ทำทอง ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอ
ครับผม
คือคือก่อนหน้านี้ในยามที่ไม่ใช่แบบนี้เนี่ย
อืม
ก็หยุดเลยพักผ่อน
อ๋อคือโรงงานไม่ถึงขนาดนี้
โรงงานก็ทำลูกประพันธ์นะครับทำเป็นผลิตลูกประพันธ์เดี๋ยวนี้ขาย
อ่า
เอ๊ะเฮีย
น้อยมากครับ
โรงงานพวกร้านทองเนี่ยเขามี limit ไหมทางการมี limit ไหมว่าเอ้ยคุณจะผลิตทองเนี่ยต้องห้ามเกินแค่นี้มีเพดานไหมหรือว่าแล้วแต่เราเลยเหรอ
อ๋อไม่มีแล้วแต่เราฮะแล้วแต่
แล้วแล้วขึ้นอยู่กับร้านทองด้วยปะคะว่าส่วนใหญ่จะขายหรือว่าทำออกมาเป็นแบบรูปพรรณหรือเป็นแบบทองคำแท่ง
แล้วแต่ลูกค้าต้องการเราต้องผลิตให้ลูกค้านะครับ
แล้วแต่
อุ้ยงั้นอย่างนี้ตอนนี้นี่กวาดสร้อยไปหลอมใหม่เป็นแท่งดีไหมคะ
โอ้ไม่ไหวฮะสร้อยนี่มีน้ำประสานถ้าไปหลอม
ต้นทุน
อืม
ใหม่นี่ความบริสุทธิ์มันแตกต่างกัน
อืม
ต้องไปรีไฟโอ้รีไฟใช้เวลานานแล้ว
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ตอนนี้
มันเสีย
คนที่เข้าไปซื้อซื้อแบบแท่งมากกว่ารูปพรรณไหมคะ
โอ้เดี๋ยวนี้แบ่งทองแท่งซะส่วนใหญ่นะครับ
เป็นทองแท่ง
อ๋อ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เข้าร้านนี่ซื้อทองแท่งแหละครับ
แท่งหมดแล้ว
เอ๊ะแล้วแล้ว
แล้วไปเลี่ยมเป็นสร้อยอีกทีหนึ่ง
เอ๊ะแล้วทองที่เราจะเอานำมาผลิตเป็นทองแท่งเนี่ยเราต้องนำเข้าจากต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วนำเข้าทองแท่งจากต่างประเทศเป็นแท่งละหนึ่งกิโลเป็นเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
แล้วตอนนี้ อืม ครับ
แล้วก็มาแปรสภาพเป็น
อืม
เก้าสิบหกจุดห้า แล้วปั๊มเป็นแผ่นเล็กออกมา
อืม อืม
เดี๋ยวนี้มีสมัยก่อนทองแท่งมีสิบบาท
สิบบาทเป็นหลัก
อย่างน้อยมีห้าบาท
อ่าใช่
อ่า
หลังๆนี่ทองมันแพงขึ้นก็มีพัฒนาออกมามีสองบาท หนึ่งบาทแต่เดี๋ยวนี้ล้างผมก็มี เพราะว่าคนคนที่มีรายได้น้อยอยากจะ
เขาก็อยาก
อม
สะสมทอง
สะสม
อยากจะสะสมทอง เราก็ผลิตมีสองสลึงหนึ่งสลึงเดี๋ยวนี้มีครึ่งสลึงออกมา
ครึ่งสลึงซื้อทองคำแท่ง
ทอง ทองแท่ง
ทองแท่งครึ่ง
ทองแท่งครึ่งสลึง
เออเอาสิเอาสิ
เออสวยสวยงามมากนะสวยงามมากครับ
ฟังดูดีมากนี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้กูจะไปซื้อทองแท่งสักสิบแท่ง
แท่ง
อ๋อ
แท่งละครึ่งสลึง
ละเท่าไหร่
ครึ่งสลึง
ทำไมล่ะค่อยๆสะสม
ก็ ก็ดี
อ่ะเฮียอีก
ไป
ฮะก็ค่อยสะสมไปนะครับ
อีกคำถามหนึ่ง อีกคำถามหนึ่ง
ครับ
ถ้าไปซื้อไปซื้อทองตอนนี้เนี่ยอั้นไหม
ครับ อ๋อไม่อ้างครับ
คือผมจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ซื้อกี่บาทก็ได้กี่สิบบาทก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับจะขายเท่าไหร่ก็ได้จะซื้อเท่าไหร่ก็ได้ครับ
อ่า
ก็เอาเป็นคูปองไป
นะฮะเอาแบงตั๋วตั๋ว
เอาเป็น ตั๋วเป็นตั๋วไป
ใบสั่ง
โดยราคาก็คือราคาวันนี้ที่ได้คูปอง
ครับ ราคาวันนี้ที่ที่มาซื้อนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วแล้วผม
และก่อนที่จะมารับทองถ้าเกิดราคาขึ้นมาพอใจจะขายก็เอาตั๋วน้ำมาเปลี่ยนเป็นเงินไปเลยก็ถือเป็น
อ๋อเหรอ
แล้ว
ทองเหมือนกันฮะ
โอ้เปรี้ยวนะเปรี้ยว
ตั๋วนั้นเป็นทองเลยนะ
เป็นทองเลยครับ
แล้วถ้าถึงเวลาอาทิตย์หน้าราคาราคามันตกอ่ะ
ก็เอาเงินมาจ่ายเขา
อ๋อถ้าตกก็เก็บไว้ก่อน <laughs> เอาทองมาเก็บไว้ก่อนนะครับ
อืม
อีกนิดนึงเมื่อกี้พี่เราถามแล้วว่าถ้าถ้าถือทองอยู่เนี่ยคำแนะนำคือควรจะขายบางส่วน
คือขึ้นมาลักษณะสูงอย่างนี้แล้ว
ครับ
เพราะว่าตั้งแต่ที่ขึ้นมาประมาณสองร้อยกว่าสามร้อยนี่เรือนหนึ่งนะครับ
อืม
ยังไม่ค่อยลดลงมาจริงๆจังๆครับที
อืม
ปกตินี่ขึ้นไประดับหนึ่งราคาทองส่วนใหญ่จะมีการปรับฐานปรับลดลงมาถอยหลังมาหน่อยแล้วขยับมานิดนึงแล้วค่อยไปต่อเที่ยวนี้ขึ้นมาเรื่อยๆเลยไม่มีหยุดเลย
นี่ยังไม่มีเลย